ไม่ลงปฏิภาณเก็บได้ขึ้นกับบ๊อบบี้บ๊อบบี้โยกลงมาทางซ้ายครับ jump shot 2คะแนนลูกนี้ลงไปแล้วครับ โอ้โหก็จะได้2คะแนนแรกครับพยายามเลี้ยงบอลไม่ติดมือครับเอเคโตกลับขึ้นมาทักดานายลุยมาตรงกลางดีลงมาทางซ้ายบ๊อบบี้เซตขายิง3อีกทีลูกนี้เรียบร้อยครับบ๊อบบี้ วิลเลียมอาร์เธอร์5-0นะครับ TGE ขึ้นนำ พันธวัฒน์โอ้โห3คะแนนสวนกลับมาสวยครับลูกนี้ครับของทางพันธวัฒน์เตชะสำราญกลางดึงจังหวะถอยออกมาแล้วลุยมาอีกทีขึ้นลูกนี้โดนหิ้วลงมาขึ้นซ้ำต่อครับได้ฟาวลง โอ้โห ความพยายามสูงจริงนี่ครับ AK ฟิลกลับมาด้านบนที่พันธวัฒน์ครับ พันธวัฒน์ ลุยเข้ามาด้านในแล้วหยุดยิงเองลูกนี้โอ้ลงอีกครับโอ้โห บอลใต้แป้นพลาดไปหมดเลยครับตอนนี้ของทาง TGE ครับแล้วให้มาที่โจนาธานวางขวาลงไป เนี่ยแพ้ทางคลิปตัวเขาบ้าเชียงราย2เกมรวดเลยครับ ชนะก่อน1เกมแล้วก็แพ้2เกมหลังนะครับ ลุยเข้ามาด้านในโอ้โหบล็อกสวยมากครับลูกนี้ไม่มีการฟาวล์ด้วย พันธวัฒน์โยก ลุยเข้ามาตรงกลางและชนสุขเดฟเหมือนเดิมเป๊ะครับโอ้โห ปะทะเสร็จแล้วก็หยุดยิงเนี่ยทางปฏิภาณจะเล่นหรือเปล่าครับจะมีชื่อติดไปไหมนะครับ โอ้โห คนนี้ของแท้ครับโจนาธานชาวฮาร์ดครับดีเลยครับรวมถึงการยิงวงนอกที่ดีขึ้นเรื่อยๆครับ ปฏิภาณหลอกสวยครับ fadeaway จังหวะโอ้โหแล้ววางซ้ายลูกนี้ไม่ลงเก็บบอลลงมาได้เปิดบอลมาเร็วด้านบนบ๊อบบี้ 1-2 วางซ้ายครับ อภิชาตินี่เห็นว่าตัวคนละไซส์ไม่ตามเลยต้องรีบข้ามแดนมาครับ อ้าวพลาดครับโดนจิ้มโดยปฏิภาณแล้วธนกรขึ้นขวาได้ฟาวลงครับ โอ้โห มาที่ธีรพัฒน์นะครับ ธีรพัฒน์ให้ออกมาขวาวางลูกนี้สวยมากครับวีวิท ทะลุเข้าไปได้ดีเลยครับบอลออกมาทางซ้ายที่บ๊อบบี้บ๊อบบี้ให้ออกมาครับ สะบัดข้ามมาด้านในสวยมากลูกนี้โอ้โห แมนแลบมาสวยปาล์มก็จ่ายมาสวย12ครับ ชลสิทธิ์ดบมาขวาดีดมาให้กับภาวิทย์โล่งๆคนเดียว3คะแนนลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ ภาวิทย์ส้มนวยนี่เห็นเป็นผู้เล่นวงใน ให้ทาง โจนาธานขึ้นกลับมายิงไกลเลยชลสิทธิ์กิจบำรุง โอ้โห จับหางยิงสวนครับโอ้โหเอเคใช้สายตาป้องกันเลยครับไม่ได้ยกมือเมื่อสักครู่นี้โดนอิบราฮิมยิงสวนไปเลยครับ ติดปลายมือแล้วโตกลับขึ้นมาอิบราฮิมให้มาณัฐวีขึ้นวางลูกนี้ลงไปครับ2คะแนน เอเคเก็บ rebound ลงมาเอเคลากมาด้านบนแล้วหยุด floater ขวาเรียบร้อยไปเลยครับ30ให้มาที่จีราวัฒน์ โอ้โห มาแล้วครับลูก3คะแนน ลงปุ๊บยิงปั๊บครับจีรวัฒน์ตติถนอมวงศ์ ตรงมากครับแต่ว่าแรงเกินไปอิบราฮิมพุ่งไปเก็บได้ไขว้หลังมาให้ทักษนายยืดวางลูกนี้อย่างสวยงามโอ้โห34 เอเคหยุดยิง3โอ้โห เอเคฟิลครับ17คะแนนไปแล้วในครึ่งเวลาเอเคมาขวาไว้ได้ทำด้านบนมีจังหวะหลอกแล้วขึ้นเองลูกนี้ไม่ได้แล้วนิติพัฒน์เก็บใต้แป้นลงไปครับ อ้าวโตกลับขึ้นมาไปครับ อ้าวโตกลับขึ้นมาเร็วเลยอิบราฮิมขึ้นไปและลูกนี้ฟาวลง โอ้โหโจนาธานชาวฮาสไกลลูกนี้ไม่ลงครับเก็บบอลออกมา ให้มาที่ AK เหลือบมองด้านหน้าเร็วมีสิทธิชัยเศษเค12ครับเหลือ1นาที37วินาทีครับในครึ่งเวลาแรกอิบราฮิมขึ้นไปวางขวาลูกนี้เรียบร้อยเลยครับเกมรับขาตายไม่ได้ให้ออกมาขวาที่บ๊อบบี้ หยอดมาอิบราฮิม ซ้ายมาจีรวัตรว่างอีกแล้วโดนไหมเรียบร้อยโอ้โหมาที่พันธวัฒน์ พันธวัฒน์ให้ออกมาครับเอเคเคาะหาช่องลุยถามครับ ที่ AK ครับ AK โดนลุม2ลองหนึ่งจังหวะแล้วยิงเองนี่ลงไป AK ฟิล ภวิทย์เก็บบอลได้ให้มาที่ AK ควบขึ้นมาเร็วเลยครับและซ้ายยิงไปลูกนี้โอ้โห หลุดมาสวยแล้วแต่จังหวะวางนี่เหมือนจะหลุดมือไปครับแล้วยิงสวนไปลูกนี้3คะแนนลงไปครับโอ้โหจังหวะจะหนีไม่ได้แล้วโดนไล่ พันธวัฒน์ ให้มาต่อที่วีวิทหมุนมาแล้วยิงเองเช็ดแป้นลงไปครับวีวิท ให้ออกมาทางขวาครับแล้วยิงไกลลูกนี้3คะแนน หนีไม่ออกจากลูก3คะแนนเนี่ยแหละครับ3คะแนนมาด้านในขึ้นไว้ลูกนี้ไม่ได้พันธวัฒน์รองเอาไว้แล้วยิงลูกนี้ลงไป ล้มลุกคุกคานจริงๆครับ AK ฟิลวันนี้ครับ ต่อนะครับ TGE พาบอลขึ้นมา ทัศนัยให้มาที่ปฏิภาณลุยเข้ามาด้านในแล้วขึ้นซ้ายลูกนี้เรียบร้อยเลยดึงไว้ได้ดึงแต่ยังปัดเข้าไม้ทางด้านในได้ทางด้านในลุยมาตรงกลางดีขึ้นเข้ามาบ๊อบบี้กด3คะแนนลูกนี้ได้แต่ว่าธีรพัฒน์ยังประคองไว้ได้ให้มาที่นิติพัฒน์ออกมาทางขวาโจนาธานให้ออกมาธีรพัฒน์ขึ้นลูกนี้เช็ดแป้นลงไปครับธนกรเกิดขึ้นมาทางซ้ายบ๊อบบี้โยกลุยเข้ามาด้านในได้เปรียบแล้วขึ้นลูกนี้ฟาวลง โอ้โหอยู่ทางด้านซ้ายครับให้ออกมาอิบราฮิมยกหลบมาตรงกลางลุยเข้ามาหลอกหมุนแล้วขึ้นสวยมากลูกนี้โอ้โห ลงกันทั้งสนาม อิบราฮิมให้ออกมา ด้านในครับปฏิภาณโยกหลบมาด้านในแล้วขึ้นซ้ายอีกแล้ว หันไปเพื่อนสะบัดออกมาอิบราฮิม ยิงเองลูกนี้โอ้โห ดูครับ TGE Basketball Club พลิกกลับมานำนะครับ5 68 55 ครับโอ้โหช่องว่าง13คะแนนเดี๋ยวเราพักกลับมาเสียแต้มไปหลายครั้งนะครับ และ ให้มาที่ปฏิภาณ โอ้โหหลุดเลยครับ เกมรับขาตายไปหมดแล้วครับชุดอิดตอนนี้ครับถึงจังหวะครับทักษนัยดูครับความคล่องของทักษนัยลุยเข้ามาให้ขวามาจิรวัตรยิงเร็วทันทีทักษนัยลุยเข้ามาด้านในวางเองดูนี้ลงไปครับโอ้โหดูครับ ตัวประกบมาไม่ทันเนี่ยลากเข้าไปวาง ธีรพัฒน์หมุนหลบมาสวยครับแล้วหมุนอีกรอบขึ้นปล่อยลูกนี้ไม่ลงเก็บ rebound มาขึ้นอีกทีที่ได้รับโอกาสลงมาก็เล่นได้ดีนะครับน้องแมนณัฐวี ลุยมาทางขวาโอ้โหดูจ่ายสวยมากครับ ลากมาขวาแล้วจ่ายให้อภิสิทธิ์ครับอภิสิทธิ์ครับ สวยงามนะครับเล่นกันจังหวะนี้ จังหวะนี้สวยครับโจนาธานชาวฮัส มาด้านในชนนิดหนึ่งสะบัดออกมาด้านข้างอภิสิทธิ์ปาเพชรเรียบร้อยเลยครับโอ้โห คล่องมากครับณัฐวี ลุยเข้ามาด้านในได้หลอกขึ้นวางซ้ายไม่ลงปิยวัฒน์เก็บซ้ำ reverse ขวาลงไปครับ ยอดเยี่ยมเลยเกมที่2ครับระหว่างไฮเทคบาสเกตบอลคลับกับทางคริปโตคาบ้าเชียงรายถ้าวันนี้ไฮเทคชนะครับมาลุ้นกันต่อเกมที่3วันอังคาร